สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering เช่นเคยนะครับ มีแมวตัวใหม่ครับ น้องเบียว <laughs> น้องเบียวพูดอเวจีนะครับเออเลยเวลา ulti เนี่ยเขาก็จะอัญเชิญภูตออกมาช่วยตีนะครับ เป็นจอม จอมราชันอะไรสักอย่างเนี่ยน้องเบียวอะ <laughs> คล้ายๆกับเมกูมินเหมือนกันเนาะเนี่ย <laughs> ทรงเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเออตัวนี้พอมีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็มีอาเจ๊เสือครับ นี่เลยโหอาเจ๊นักข่าวนะครับ ล่าสกู๊ปเด็ดโหแต่ว่าน้องเด็ด เด็ด เด็ดกว่าสกู๊ปอีกนะเนี่ย โอเคนะครับสำหรับในส่วนของตัวน้องเสือเนาะ ตัวนี้เป็นสายแบบสายฮิลนะครับ เป็นสายฮิลเนาะ เออ กด skill ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อย่าให้ดูนะครับ เป็นสายแบบสาย support เป็นตัวช่วยเหลือ เป็นตัวรักษาเนาะสำหรับตัวของน้องนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชากันด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะสุ่มตัวไหนดี โอ้น้องเสือผมก็อยากได้นะครับ <laughs> อยากได้น้องเสือด้วยไงประเด็นน่ะ น้องเสือนี่โจมตีปกติเนาะ แล้วก็ ulti ครับ โอเค มาดูกันที่ ulti ของน้องแล้วกัน โอ้โหอัญเชิญตัวอะไรมาเนี่ย โอ้โหกองทัพเหรอ กองทัพหุ่นนะ อันนี้น้องเบียว น้องเบียวก็อัญเชิญตัวภูตออกมา ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัว ละครใหม่นะครับ ผมว่าต้องโดนนะ น่าโดนนะครับ แล้วก็ตัวกิจกรรมเพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นนะครับ เพราะว่า ได้ของก็คือได้ลูกแก้วแดงด้วยนะ ก็มี เนื้อเรื่องนะครับให้ดูด้วย มีรายชื่อภารกิจต่างๆตรงนี้เนาะ เพื่อนๆสามารถมากด เล่นได้นะครับ แล้วก็ตัวละครมา มาสุ่มกาชากัน เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็ตอนนี้มีเติมสะสมด้วยนะ ถ้าใครแบบจะเติมช่วงนี้นะครับ นี่เลยคุ้มมากนะครับ ถ้าเราเติม เนี่ย มันจะได้ของคืนมาด้วยนะ ยิ่งเติมยิ่งคุ้มนะครับ ใครเติมเยอะก็ได้เยอะนะ แล้วก็ในส่วนตัวตรงนี้เนาะ อืม อันนี้ สองพัน ได้ตัวเลยนะ เออ สำหรับคนที่แบบดวงเกลือนะครับ ถ้าตีไปเนี่ย สองพัน เนาะ ก็คือสาม อ่ะ ตีไปก็คือแบบ สามพัน ลูกแก้วแดง เพื่อนๆคิดว่า สามพัน ลูกแก้วแดงจะได้หรือเปล่า อ่ะ ก็ ก็ลองลุ้นกัน เพราะว่าเขามีแจกลูกแก้วอยู่แล้วนะ สำหรับลูกแก้วของน้องเสือนะ ในการที่เราล็อกอินรายวันตรงนี้นะครับ มันก็จะมีแจกอยู่เนาะ นี่เลยนะครับ สามศูนย์สาม สามหก เจ็ดแปด เก้าสิบ ประมาณหนึ่ง หนึ่งพัน เนาะ หนึ่งพัน ก็สุ่มได้สิบครั้งนะ ถ้าใครดวงดีก็ออกนะครับ ถ้าใครดวงดีก็ ก็ได้ แต่ถ้า ถ้าดวงเกลือก็โอเค อาจจะไม่ได้ <laughs> ก็ ถ้าเติมจะคุ้มกว่าเนาะ ผมว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มน้องเบียวก่อน เพราะว่าเรายังมีในส่วนของตัวเพชรชมพูอยู่ ถ้าไม่ได้ไงเราค่อยไปกดเอา อ้าว ได้เลยเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ <laughs> เฮ้ย คือ งง บ่น บ่นมาหลายคลิปไง อ้าว ได้เฉยเลยเว้ย น้องเบียว แบบนี้ดิ เออ ต้องแบบนี้ดิ เฮ้ย กำลังนั่งมึน ๆ อยู่เลย คือแบบ คือแบบจำไม่ได้อะว่ามัน เฮ้ย มันเป็นแมว เออ ได้มาเฉยเลย อา ได้มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวรอบนี้เขามีให้เราได้ทำการทำดาวหรือเปล่า skin มี skin ตัวนี้ด้วยนะ skin น้องเรนนะครับ ทำดาว ทำดาว อา มีการทำดาวด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้มาตัวเดียวใช่ไหม ทำ ยู อาร์ โอ้โฮ โอเคนะ แต่เราได้มาแล้วสิ เออ เราได้มาอันเนี้ย เดี๋ยวเราสุ่มน้องเสือสักหน่อยแล้วกันเนาะ สุ่มทั้งสองตัวแล้วกันนะ ตัวนี้เผื่อจะออก เพราะว่ามันเหลืออีกแค่ สี่สิบ เองอะ ถ้าใครที่แบบไม่ ไม่ได้เติมก็พยายามเก็บลูกแก้วแดงเอาไว้นะ แล้วก็เล่นกิจกรรมเนี่ย มันก็จะได้ในส่วนของลูกแก้วประจำตัวมา มันสามารถเอาไปลด ลดหย่อนการันตีได้เนาะ มา เฮ้ย ได้เลยเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องเป็นตัวเสือ <chuckles> จำไม่ได้ครับ โอ้โฮ น้องเอลิน่า น้องเอลิน่าครับ อืม แต่ถ้าใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าฉลองครบ หนึ่ง ปีอาจจะมีแจกตัวอื่นนะครับ อาจจะไม่ได้แจกน้องเสือดาวหรอกนะครับ แต่ว่า แต่ว่าก็อาจจะมีแจกตัวอื่นเนาะ น้องเป็นเสือดาวนะครับ ก็โอเค ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เออ ถือว่าเราออกไวไปรอบนี้ ครับ ถือว่า ถือว่าดีนะตู้นี้ <chuckles> ตู้นี้เป็นตู้แรกที่แบบ เฮ้ย กด สิบ ครั้งได้เลยอะ เออ ทุก ตู้นี้คือแบบไม่เคยได้เลย แล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ย เดือน ๆ หนึ่งอะเราได้ลูกแก้วแดงเยอะนะ สามพัน นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้ามา login ทุกวันนะ มันสำคัญต่อสายฟรีมากๆนะครับ สายฟรีเกมนี้ถามว่าอยู่ได้ไหม ก็อยู่ได้นะครับ อยู่ได้ แต่ว่าต้องเลือกสุ่มตัวดีๆนะครับ เอาตัวที่เราแบบมองแล้วมันคุ้มเนาะ เราก็ ก็ต้องแบบถ้าดวงดีด้วยอะ อืม ครับ อย่างเช่น ตู้แสงมืด อย่างเงี้ย มันจะหมดเยอะกว่า แต่ว่าถ้าเราแบบดองเพชร ว่าดอง ดองไว้อะนะครับ ดองของไว้กดตู้แสงมืดทีเดียวอะ มันก็จะคุ้ม เพราะว่าถ้าเราทำดาวตัวแสงมืดเนี่ย มันจะได้ในส่วนของตัวผลึกแสงมืดคืนมาด้วย เราก็สามารถเอามากดในส่วนของตัวพวกนี้ได้เห็นเปล่า แต่รอบนี้ไม่มี skin นะ เออ ก็ประมาณนี้เนาะ skin อาจจะต้องรอก่อนไหม อะ โอเคเนาะ ยังไงครับก็ฝากเพื่อนๆที่ยังเล่นอยู่ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะ ถ้าใครแบบผ่านมาเจอคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูตัวของน้องนะครับ รีวิวตัวของน้องนิดนึงนะครับ ตัวของน้องอยู่ไหนอะ นี่น้องเบียว ถ้าเราอัพอาวุธเฉพาะ โอ้โห อันนี้คือเอฟเฟกต์สวยมากนะครับ <laughs> น้องเบียวดีว่ะ costume costume มีแค่สองอันเนาะ มีสีม่วงกับสีแดงนะผมว่า สีม่วงก็สวยนะครับ เออ สีม่วง สีม่วงสวยกว่า สวยตรงคาถาเนี่ยแหละ ก็ชุดมันแบบ เออ ถ้าถามว่าน้อง น้องเป็น ใส่เซตไหนดีก็เอาเป็น crit rate ก็ได้เนาะ crit rate crit dam ประมาณนี้แหละ ไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่ประมาณนั้นแหละ <laughs> crit rate crit dam เอ ที เค ประมาณนั้นเนาะ skill น้องยาวผมไม่อยากจะอ่านอะ ยาวเกิน ก็โอเคเนาะ ลองใช้งานกันดูแล้วกันนะ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องแข่งกับใครครับ แข่งกับตัวเองนะครับ ขยันเล่นนะครับทุกคน ถ้าใครยังเล่นอยู่เนาะ โอเคเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ